ผม Civic ES นะครับปี2001ครับ เครื่อง D17A ครับ 2 นะ VTEC นะครับผม เกียร์ออโต้นะครับเปลี่ยนนุ่มๆนะฮะล้อ RG นะยางปี22ครับ สีภายนอกนะครับอาบมาใหม่นะครับ400นะครับสวยๆเลยแดงเงาๆท่อเลสยกเส้นนะห้องเครื่องเก็บโล่งนะครับแบตย้ายหลังเรียบร้อยนะไฟท้ายโดนัทนะครับ ชุดแต่งรอบคันนะครับผม ปลายท่อ JS นะซับเฟรมครบนะครับ โชคสตัดปรับเกลียวนะครับปรับได้32ระดับนะครับผม มีค้ำซีนะครับไทเทเนียมนะ สีแดงเงาฉ่ำๆนะครับดีมากครับแอร์เย็นเพียงพอนะครับ ไฟหน้าใสๆนะฮะสปอตไลท์ครบ ภาษี66นะครับคันนี้มีเบาะลายนะครับคู่หน้าภายในสะอาดครับ นี่นะเบาะหนังครับ ดูห้องเครื่องนะครับ ห้องเครื่องหล่อๆนะครับ เก็บมาโล่งๆ รอเรียบร้อยนะ ตั้งหัวฉีด Aem นะครับ ปั๊มโช้ค ที่สวยนะครับผมความร้อนนิ่งๆนะ ใครสนใจสกิดได้นะขอเปิดราคาที่ 125,000 บาทครับ 125,000 บาทบอกได้เลยว่าคุ้มนะครับราคาต่อรองนะครับพร้อมส่งทั่วประเทศไทยครับขอบคุณมากครับ